สวัสดีเนี่ยพี่วุ้นเส้น CEO ของเราชาว SEWA วี เจ วุ้นเส้นหรือวุ้นเส้นวิริฒิพาภาคีประสงค์ เกิดวันที่ หนึ่ง เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ อายุตอนนี้ก็ไปนับกันเลยแล้วกันนะคะ พี่วุ้นเส้นนะคะเข้าสู่วงการบันเทิงโดยการสมัคร วี เจ Search รุ่นที่ สอง จากนั้นก็ได้กลายมาเป็น วี เจ Channel V Thailand และก็ได้มีผลงานในวงการบันเทิงอีกมากมายนะคะ ให้พวกเราได้ติดตามกัน ฝั่งการทำธุรกิจด้านสกินแคร์ก็ปังไม่ไหวค่ะ หลายคนอาจจะยังไม่รู้ว่าพี่วุ้นเส้นเป็นผู้บริหารสาวแห่ง SEWA แบรนด์สกินแคร์สัญชาติไทยที่ประสบความสำเร็จเป็นอย่างมาก ปีนี้นะคะก็ก้าวเข้าสู่ปีที่ หก แล้วสำหรับ SEWA นะคะ เรามาดูกันดีกว่านะคะว่าสกินแคร์ของ SEWA มีอะไรบ้างนะคะ ตัวแรกค่ะ Facial Cleanser Foam ค่ะ ตัวที่ สอง น้ำตบโสมแดง ตัวที่ สาม แอมพูโสมดำค่ะ ตัวที่ สี่ Age White Serum ตัวที่ ห้า Whitening Day Cream และตัวที่ หก นะคะ เป็น Facial Treatment Mask ค่ะ บอกเลยนะคะว่าใช้ดีทุกตัวค่ะ สารสกัดจากโสมเกาหลีเข้มข้นมาก ใครที่ใช้แล้วชอบนะคะ คอมเมนต์มาอวดกันหน่อยนะ